คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมี แนวทางรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆชุดเลข3ตัวเน้นๆนะคะ ไว้ออกวันพรุ่งนี้นะคะวันที่16เดือนมีนาคมปี64นะคะเพื่อนๆงวดที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามี38นะคะ แต่ว่าพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะเป็น318นะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะเรามาตามกันต่อนะคะ เรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะชุดแรกเนาะ0 6 8นะคะ ชุดที่2 1 7 4ชุดที่3นะคะเพื่อนๆ1 8 1วันอังคารนะคะหวยออกวันอังคารชอบออกเลขเบิ้ลกับเลขหามนะคะเพื่อนๆจากสถิติทั้ง7วันนะคะวันอังคารเลขออกเบิ้ลหามเยอะที่สุดนะคะเพื่อนๆ181เนาะ ตัวที่4นะคะ3 8 1 4 3 2 4 9 4 7 3 1 7 4 7 7 7 8ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อน7 8 1ค่ะ ต้อมแถมอีก2ชุดนะคะเป็นเลขมงคลเนาะเบิ้ลหามนะคะเพื่อนๆ8 9 9 9 8 8นะคะเพื่อนๆ2ชุดนะคะเพื่อนๆคะซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืม กลับนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆคนนะคะเพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะพรุ่งนี้นะคะรับทรัพย์นะคะตั้งแต่หวยหุ้นนะคะทุกๆลาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ฮานอยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย